ผู้ชายคนแรกกับของขวัญที่ไม่มีหัวใจ ในเช้าวันหนึ่ง เนยนั่งอยู่หน้าร้านกาแฟมือของเนยสั่นเล็กน้อย ขณะที่เนยเปิดกล่องของขวัญที่ดูหรูหรา เนย ตื่นเต้น ตองดูสิ พี่เบิ้มซื้อไอโฟนให้ฉันอีกแล้ว เนยพูดเขาบอกว่า อนาคตฉันจะไม่ลำบากเลย ถ้าอยู่กับเขา ตองพูดจริงจัง เนย เมื่อคืนเมียเขาโทรมาหาแกไม่ใช่เหรอ ตองพูดยังจะดื้ออีกเหรอ เสียงโทรศัพท์ดัง ติ๊งติ๊งเนยรับสาย เสียงเมียพี่เบิ้มตะโกนแบบโกรธ เลิกยุ่งกับผัวฉัน หรือจะให้ฉันเอาคลิปแกไปลงเฟซให้ทั้งโลกดู ของขวัญราคาแพง แต่ไม่มีหัวใจยังไงก็ไม่ใช่ความรัก คนที่บอกว่ารัก แต่ใช้เนยทำคอนเทนต์ เนยนั่งดูคลิปติ๊กต็อกด้วยน้ำตาคลอด้านหลังคือเสียงหัวเราะของจิมมี่ที่ถ่ายเนยในร้านอาหารหรู เนย เสียงสั่น เขาแท็กฉันว่า แฟนคนล่าสุด พร้อมแฮชแท็กว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจบใน3วัน ตอง ถอนหายใจ แกเป็นแค่เนื้อหาตอนใหม่ของเขา ไม่ใช่คนพิเศษ เนยพยายามโทรหา แต่ปลายสายคือเสียงตอบกลับว่า ผู้ใช้นี้ปิดเครื่องอยู่ เนยยืนอยู่หน้าร้านอาหารในชุดเดรสหรู มือถือในมือ แต่ไม่มีใครให้กลับด้วย เนย ตกใจ เดี๋ยวก่อนก๊อฟ นายลืมจ่ายค่ารถกลับบ้านให้ฉัน ก๊อฟหัวเราะเมาเมา โทษทีนะแบ๊บคืนนี้ฉันมีนัดกับคนสำคัญจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงรถแล่นออกไปเนยยืนมองน้ำตาคลอ คำทำนายที่กลายเป็นจริง ใต้ต้นโพหน้าศาลายายมานีนั่งหลับตาถือไม้เท้าแน่น ยายมานี ผู้ชายคนต่อไป จะพาเอาหัวใจของแกไปโยนลงน้ำ เนย เสียงสั่น ฉันอยากเชื่อในความรักอีกสักครั้ง เสียงย้อนอดีตชายหนุ่มยื่นแหวนหมั้นคืน ชายหนุ่ม ฉันไม่ได้รักเธอ ฉันแค่เหงา การกลับมาของคนที่เคยจริงใจ เนยนั่งเหม่อในสวนสาธารณะทันใดนั้น บอลเดินผ่านมา บอลพูด ขอโทษที่ตอนนั้นฉันไม่รวยพอให้เธอเลือกฉัน เนย พูด ฉันเลือกผิดใช่ไหม บอลยิ้มเศร้า และพูด มันสายไปแล้วเนย ฉันกำลังจะแต่งงาน ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางลานวัดตองกับเนยยืนประจันหน้า ตองโมโห และพูด แกวิ่งหาผู้ชายเหมือนวิ่งเข้ากองไฟ เนยตะโกน เพราะฉันอยากมีความสุข เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเนยยิ้มหวัง แต่ปลายสายพูดเสียงเย็น เสียงชายพูด เธอควรเข้าใจนะว่าเราแค่คุยเล่นๆ กระจกสะท้อนอดีตเนยมองลงไปในกระจกเห็น ในร้านเสริมสวยเจ๊ติ๋มกำลังหวีผมให้เนย เจ๊ติ๋มบอกเนย เมื่อก่อนฉันก็สวยได้ทุกอย่างเหมือนแกนี่แหละ เนยถามเจ๊ติ๋ม แล้วตอนนี้เจ๊มีความสุขไหม เจ๊ติ๋มพูด มี เพราะฉันไม่ต้องเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้ชายธรรมดาที่ดูจะพิเศษ ร้านข้าวมันไก่ริมทางกลิ่นหอมลอยมาเนยนั่งตรงข้ามชายหนุ่มนิรนาม ชายหนุ่มบอก ผมไม่มีเงินมาก แต่ผมมีเวลาสำหรับคุณ เนยพูด แค่คุณฟังฉัน ก็เหมือนโลกมันเบาลงแล้ว เช้าวันต่อมาโทรศัพท์เนยหาย และเขาก็หายตัวไปเช่นกัน 10,000 บาทที่ไม่มีวันได้คืน ในร้านกาแฟเงียบๆเนยโอนเงิน10,000 บาทให้ชายคนเดิม ตองร้องห้าม อย่าทำอีกเลยเนย แกเคยเจ็บไม่พอเหรอ เนยพูดฉันเชื่อมั่น เขาไม่เหมือนคนอื่น 3 วันต่อมาเสียงโทรศัพท์ตอบกลับว่า หมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ใต้ต้นไม้เดิมเนยนั่งนิ่งน้ำตาคลอเบ้า ตองเดินเข้ามานั่งข้างๆ เนยพูด เขาทุกคนผ่านมาแล้วผ่านไปฉันเหมือนของเล่น ตองจับมือเบาๆ และพูด แกไม่ใช่ของเล่น แกเป็นเพื่อนฉันเป็นคนที่มีค่า เนยพูด ขอบคุณนะตอง อย่างน้อยฉันก็ยังมีแก